แชะแชะแชะมาอีกแล้วครับกับเป้ จุ๊ ON TOUR สั่งสินค้าออนไลน์สุดติ่งของเรา
Okay.
สั่งกรรไกรมาตัดผมช่วงนี้โควิดหาที่ตัดผมไม่ได้สั่งมาตัดผมอีกนะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ สั่ง มา นี้เราก็มาสั่งกรรไกรมาอีก มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงข้างใน แหกแหก แหกแหกยังไงวะเนี่ย แชะแชะแชะ อืม แวบแวบแวบ แวบแวบ แวบแวบ แวบโอ้โหมาเป็นซองมาเป็นซอง มีอะไรวะข้างในวะ โอ้มี ที่คลุมไว้สำหรับรองผมตัดผมนะครับ เนี่ยสิบตัวสิบตัวข้างในมีอะไรบ้าง แวบ ว้าวมาแล้วครับ มีหวี ที่หนีบ สามอัน เนี่ยมีหวีต้องเป็นกรรไกรโอ้โหสุดติ่งจริงๆครับผม นี่นะครับกับเป้ จุ๊ ON TOUR ช่วงโควิดระบาด
Okay.
หาที่ร้านตัดผมก็ลำบากหน่อยช่วงนี้ต้องหาตัดเองนี่ก็ผ้าคลุมโอ้โหแจ่มจรัสมโนเพชร <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไปครับว่าเป้ จุ๊ ON TOUR จะสั่งสินค้าอะไรอย่างไรยังไงมาอีกครับผมแล้วดูกันคลิปต่อไปครับกับเป้ จุ๊ ON TOUR
Okay.